โลกสวยแพรวพราวพวกเราชื่นชม หอมเย็นสุขล้ำใจและกาย
Shower to Shower โคโลนหอมเย็นสุขล้ำใจและกาย
เอลเฟ่ยังเกิล
เอลเฟ่ยังเกิล เอลเฟ่ยังเกิล เอลเฟ่ยังเกิล
เอลเฟ่ยังเกิลทัศนะใหม่ของชุดชั้นในคู่วัยสาวน้อย
เอลเฟ่ยังเกิล
คราบสกปรกอย่างนี้ต้องออกแรงขยี้กี่ครั้ง
18 19 20
ต้องแปรงกี่ครั้งจึงสะอาด
16 17 18 ใหม่ ไฟน้ำยาขจัดคราบไคลไม่ต้องแช่ไม่ต้องแปรงช่วยคุณเบาแรงขึ้น ทาไฟเพียงครั้งเดียวให้ครอบคลุมคราบสกปรกแล้วซักล้างร่วมกับผงซักฟอกตามปกติหรือด้วยเครื่องซักผ้า ไฟขจัดคราบไคลให้เสื้อผ้าคุณ
ไฟถนอมเนื้อผ้าไม่ต้องแช่ไม่ต้องแปรงไม่เปลืองแรงขยี้
คุณนันทิยาใช้แป้งเด็กอะไรครับ
เปลี่ยนมาใช้แป้งไลฟ์บอยแล้วค่ะ เดี๋ยวนี้แป้งเด็กแพงจังค่ะดิฉันคำนวณแล้วเห็นว่าแป้งไลฟ์บอยนี่แหละคุ้มค่าทั้งปริมาณและราคา
กลิ่นก็หอมค่ะ
แป้งไลฟ์บอยคุ้มค่ากว่า
ฟรีจากไลปอนเอฟสารพัดสี สารพัดลายคอตตอนซอฟต์ผ้าสารพัดประโยชน์เนื้อฝ้ายลายน่ารักใช้ได้ทุกที่ฟรีเมื่อซื้อน้ำยาล้างจานไลปอนเอฟขนาด 20 บาทวันนี้ถึง 31 ตุลาคมนี้
คนจำนวนมากไม่ทราบว่าตัวเองมีกลิ่นปากอย่าปล่อยให้สาเหตุเช่นนี้ลบเลือนมิตรภาพอันมีค่าลิสเตอรีนช่วยป้องกันกลิ่นปากการแปรงฟันทำความสะอาดได้ในบริเวณเพียงเท่านี้แต่ลิสเตอรีนทำความสะอาดในส่วนที่การแปรงฟันเข้าไปไม่ถึงเมื่อคุณกลั้วคอตัวยาแอนตี้เซปติกของลิสเตอรีนจะช่วยลดเชื้อแบคทีเรียอันเป็นสาเหตุของกลิ่นปากลิสเตอรีนเริ่มทำงานพร้อมกับรสอันเข้มข้นที่คุณรู้สึกได้ทันทีคลายกังวลกับกลิ่นปากด้วยการใช้ลิสเตอรีนเพื่อปากและลำคอที่สะอาดสดชื่น
เนสกาแฟเอ็กซ์ตร้ากาแฟแท้ที่ผู้รักกาแฟกล่าวขวัญ
รสกาแฟแท้มันสะใจดีครับ
เนสกาแฟเอ็กซ์ตร้าจากเมล็ดกาแฟสดคัดพิเศษคั่วบดจนสมบูรณ์แบบเพื่อให้
กลิ่นหอมและรสชาติชวนดื่มค่ะ
ข้นเข้มเต็มอิ่มอย่างนี้สิครับเนสกาแฟเอ็กซ์ตร้า
เนสกาแฟเอ็กซ์ตร้าสมค่ากาแฟแท้
ท่านนี่ หัวที่รังแคเนี่ย
ใช้ซูฟินจะไม่คัน
ซูฟลินแก้คันหัวได้แน่เนี่ย
สบายมาก
ว่าอะไรนะ
ใช้ก็สะดวกและจะชอบใจ
ต้องสระก่อนไหมเนี่ย
ไม่ต้องหรอก
แค่หมดแน่เหรอ
แน่สิเชื่อเถอะน่า
ไม่ต้องสระจริงๆนะ
ไม่ต้องคันเมื่อไหร่ใช้ได้เลยแล้วก็ไม่ต้องล้างออกด้วย
ยอดมากซูฟลินเนี่ยไม่มีรังแคดีจริงๆ
บอกแล้วจะชอบใจ
ซูฟลินบาลซัมใหม่อีกชนิดหนึ่งกลิ่นหอมที่วันละครั้ง
1 2 3สู่ความอร่อย
ง่วนเชียงเชิญพิสูจน์ซอสปรุงรสชั้นเยี่ยม 1 กลิ่นหอมอร่อยไม่เหมือนใคร 2 สีสันน่ารับประทาน 3 รสชาติอร่อยกลมกล่อม
ซอสปรุงรสง่วนเชียง 1 2 3สู่ความอร่อย
เราซักผ้าด้วยเครื่องค่ะ
เปาบุญจิ้นล้ำหน้าพัฒนาให้คุณก่อน ซักผ้าด้วยเครื่องทั้งที ต้องเปาเอ็มวอชผงซักฟอกพลังเฉพาะ เพิ่มพลังสลัดคราบสกปรกได้หมดจด เปาเอ็มวอชพลังซักที่เหนือกว่าพัฒนาสำหรับเครื่อง
คาสันเชิญทุกท่านและร้านค้าชิงโชคคาสัน 2,526 รางวัลมูลค่ากว่า 2 ล้านบาท รถซูซูกิฟรอนเต้ รถกระบะซูซูกิ จักรยานยนต์ซูซูกิลาฟสร้อยคอทองคำพร้อมจี้คาสันหนัก 2 สลึง และรางวัลสมนาคุณมากมาย เขียนชื่อที่อยู่บนฉลากถุงเท้า หรือฉลากราคาผ้าเช็ดตัว หรือกล่องกางเกงในคาสัน ส่งกล่องรับชิ้นส่วน หรือตู้ปน 11-11 พระโขนงกรุงเทพ 10110 หมดเขต 20 มกราคม 2527 จับรางวัล 28 มกราคม 2527 ทางไทยทีวีสีช่อง 7
นับแต่นี้ไปคุณจะได้สัมผัสบรรยากาศสีขาวที่สวยต่างจากสีขาวธรรมดา เพนทไลท์ของ ICI นำคุณสู่มิติใหม่แห่งสีขาวธรรมชาติ สวยซึ้งสี่แบบสี่อารมณ์ ขาวเรื่อชมพูกุหลาบโรแมนติก ขาวเรื่อฟ้าคลาสสิกบลูเบลงามหรู ขาวครีมนวลลิลี่ละเมียดละไม และขาวแอปเปิลชื่นตาเขียวบางหวานฉ่ำ เนรมิตให้บ้านที่คุณรัก สวยซึ้งน่าอยู่ที่สุดด้วยสีเพนทไลท์ขาวธรรมชาติ มิติใหม่จากผู้นำแห่งสีที่คุณภูมิใจ ICI สีมีสกุล
สบู่ปามี่มีฟองครีมนุ่มชุ่มชื่นผิว ที่ถนอมผิวพรรณของคุณให้งามบริสุทธิ์จนนุ่มนวลน่ารัก
ที่รักผมไปแล้วนะหวัดดีจ้ะ เฮ้ ทำไมผิวคุณนุ่มจัง
ปามี่ไงคะ
ปามี่เหรอ
ปามี่มีฟองครีมนุ่มชุ่มชื่นผิว ไม่ไปแล้วเหรอคะ
ปามี่ทำให้ผิวนุ่มน่ารัก
อ้าวป้าน้อย หมูนี่ที่บ้านยุงชุมไหมครับ
โอ้ยสบายไม่ต้องตบไม่ต้องเกา มีค้างคาวไม่มียุง และตอนนี้มีไม้ขีดแถมฟรีหนึ่งกลักด้วยล่ะ
ประหยัด 1 บาทกับค้างคาวด้วยไม่ขีดฟรี1กลักทุกกล่องเริ่มวันนี้หมดเขต 31 ธันวาคมศุกร์นี้
ผลิตภัณฑ์โตชิบ้า ก้าวล้ำทางเทคโนโลยี พิถีพิถันตั้งแต่การออกแบบ การผลิต และการทดสอบคุณภาพอย่างถี่ถ้วน เพื่อให้ได้สินค้าที่มีคุณภาพสูงสุด เช่นหลอดนีออนโตชิบ้าที่แพร่หลายในเมืองไทย ที่นี่ ที่นั่น ใช้นีออนโตชิบ้าคุณภาพดีกว่า
โตชิบานำสิ่งที่ดีสู่ชีวิต
บริสโตนผลิตยางดีเพื่อรับใช้สังคม
ประกายแห่งศักดิ์ศรี รีเจนซี่ VSOP บรันดีไทย
โลกสวยแพรวพราวพวกเราชื่นชม หอมเย็นสุขล้ำใจและกาย
Shower to Shower โคโลนหอมเย็นสุขล้ำใจและกาย
มาลองฟังดูสิครับ อะไรคือสิ่งใหม่ที่ดาราสาวชั้นนำกำลังติดใจชอบเหมือนกัน
ลักซ์พิเศษใหม่ค่ะ อีกกำลังหลงใหลน้ำหอมใหม่เข้ามากที่สุด หอมนุ่มลึกซึ้งสมชื่อน้ำหอมยุโรป รู้จริงๆ โดยเฉพาะเนื้อครีมในลักซ์พิเศษใหม่ เจี๊ยบรู้สึกค่ะว่ายิ่งเข้มข้นกว่าเดิม ฟองครีมเนี่ยละเอียดอ่อน นุ่มผิวดีจัง ค่ะ หลีอันอันก็ใช้ลักซ์พิเศษใหม่ ติดใจยิ่งกว่าเก่า ตรงที่ใช้แล้วผิวยิ่งเนียนสดใสเป็นพิเศษจริงๆ
ลองพิสูจน์ลักซ์พิเศษน้ำหอมใหม่ แล้วคุณจะรู้ว่าทำไมดาราผิวสวยต่างวางใจ ถนอมผิวด้วยลักซ์พิเศษเท่านั้น ดียิ่งกว่าเดิม ลักซ์พิเศษน้ำหอมใหม่
ธรรมชาติสร้างผิวสองชั้นให้กับส้ม เชลสร้างเชลซูเปอร์พลัสเพิ่ม SFR เพื่อเคลือบ ต่อที่ 1หล่อลื่นปกป้องเครื่องยนต์ต่อที่ 2 SFR ช่วยลดแรงเสียดทาน จึงเพิ่มพลังเร่งแก่เครื่องยนต์ SFR ในเชลซูเปอร์พลัสปกป้องทั้งสองต่อ
Lovely Age ภาชนะลายการ์ตูนเก๋น่ารักน่ารักสไตล์ญี่ปุ่น จาก Teen Age 9+3 ใหม่ มีให้สะสมถึง 10 ลาย แถมฟรีในกล่องใหม่ของ Teen Age 9+3 ทุกกล่อง ถึง 31 ธันวาคมนี้
โทนาฟ
โทนา
โทนาฟให้ผลในการรักษาโรคผิวหนังที่เกิดจากเชื้อรา
เช่นน้ำกัดเท้า
ฮ่องกงฟู้ด
คันตามนิ้วมือนิ้วเท้า
คันในร่มผ้า
กลากเกลื่อน
โทนาฟมีจำหน่ายตามร้านขายยาแผนปัจจุบันทั่วไป
คนฝรั่งเศสกับคนฮ่องกงเป็นนักดื่มคอนยักตัวยงทีเดียวครับ และมาแตวเหรียญทองเป็นคอนยักขายดีที่สุดในสองประเทศนี้ เห็นจะเป็นเพราะมาแตวเหรียญทองพิถีพิถันในเรื่องการผลิตและการเก็บบ่มอย่างดีนี่เอง เรื่องรสชาติเลยครับแม้อธิบายยากแต่สำหรับผมผมชอบมาแตว
มาแตวเหรียญทองคอนยักขายดีที่สุดในฝรั่งเศส รสมันนุ่ม
เมื่อวันเสาร์ที่ 8 ตุลาคมที่ผ่านมานี้ ได้มีพิธีเปิดป้ายโรงแรมนีฟูจิขึ้นที่ถนนสุริวงศ์โดยมีหม่อมราชวงศ์จิตราภายสวัสดิ์เป็นประธานในพิธีเปิด ซึ่งมีแขกรับเชิญทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ ในวงการต่างๆได้มาให้เกียรติร่วมงานเป็นจำนวนมาก โรงแรมนิวฟูจิแห่งนี้ดำเนินกิจการโดยหม่อมราชวงศ์จิตราภายสวัสดิ์เป็นประธานกรรมการโรงแรมพลโทวิทูลยสวัสดิ์เป็นที่ปรึกษา และมีนายสุรเดชยสวัสดิ์เป็นกรรมการผู้จัดการและผู้จัดการทั่วไป วัตถุประสงค์ของการดำเนินงานของโรงแรมนีฟูจิ คือการให้บริการที่พักอาศัยที่ให้ทั้งความปลอดภัย และความสะดวกสบายแก่ท่านนักธุรกิจนักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ ในราคาที่เหมาะสมและเป็นกันเอง ท่านที่สนใจจะติดต่อสั่งจองห้อง ติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ โทร 345364 ถึง 6 โรงแรมนิวฟูจิ พร้อมต้อนรับท่านทุกเวลาครับ
วิรู้ไหม ชั่วชีวิตของผมเนี่ยนะ ผมไม่เคยเกลียดผู้หญิงคนไหนเท่า กับผู้หญิงคนนี้มาก่อนเลยเนี่ย
อ๋อ นี่จะขนข้าวขนของไปอยู่กับอีนางผู้หญิงบ้านั่นใช่ไหม
พบกับน้ำตาลไหมทุกคืนเวลา 21 นาฬิกาเริ่มเสาร์ที่ 15 ตุลาคมนี้ทางช่อง 3 ที่นี่ไทยทีวีสีช่อง 3 ต่อไปนี้ขอเชิญชม เทนนิส US Open ปี 83 ครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชม รายการ US Open ประจำปี 1983 ที่ทางไทยทีวีสีช่อง 3 จะเสนอกับท่านผู้ชมในคืนวันนี้ ก็จะเป็นการแข่งขันต่อจากเมื่อคืนที่แล้วนะครับ ซึ่งเป็นการแข่งขันรอบรองชนะเลิศระหว่างอีแวนแลนโดกับจิมมี่ไอเรียส ในการแข่งขัน ที่ผ่านพ้นไปแล้วในเซตแรกนั้นก็ปรากฏว่าอีแวนแลนโดเป็นฝ่ายชนะไปด้วยคะแนน 6 เกมต่อ 2 นะครับใน
ทิ้งทุ่งนา เรียวร้างลงกลาง
นัดดาวิยการแชมป์ World Popular Song นักร้องสาวผู้มีเสียงเพลงบรรเลงจากหัวใจของเธอมาเป็นเทปเพลงสุดฮิตชุด มายาชีวิต
เมื่ออาทิตย์อุทัยไขแสงอ่อน พมรพมรร่อนผ่านพฤกพัน สุขสันต์ฝันไปกับเพลงไร้ความหวาดเกรงไร้คนคมเหงเสียงเพลงกล่อมขวัญ รุ่งเช้า
ความรัก และความละไมละมุนโดยกุ้งกิติคุณจากเทปเพลงชุดแด่ทุกคู่รัก
เพลอพรำ
สายลมโบยโบกเห็นใบไม้ร่วง คิดไปยังห่วงตัวเองเจริญ เธอประสบความสำเร็จจากเพลงยอดนิยมหลายเพลง บัดนี้อโซนาภูมิใจเสนอรวมผลงานดีเด่นของไพจิตรอักษรณรงค์ในเทปชุดรวมเพลงฮิตยอดนิยมของเธอ ถึงรักที่เคยผ่านสถานใจให้คืนคม
เฝ้ามองแสงจันทร์จ้านวล จิตหวนคิดถึงเธอ เราเคยนัดมาเจอ เสมอ ไม่เว้น เธอเคยชี้ชวนดู กระต่ายบน จันทร์ รังสีไม่ดีตรงไหน น้องจึงเปลี่ยนใจ ไปรักคนอื่น รังสีไม่ดีหรือจ๊ะไม่ขอไกล ขวัญใจขวัญ ตา เป็นกี่ปีฉันน้องขอ ตก ถึงปี26ยังตกเกณฑ์รอจะเอาปืนใหญ่ ยิงให้ล้มทั้งเย
หนุ่มๆเขาหนาวผู้หญิงเขาพอจะวิ่งหลบไหนตอนไหน เป็นสาวหนาวใจสิกลุ่มมานอนกลืนกล้ำดื่มน้ำตาเค็ม คน FM มาทำให้กลุ่ม เสียใจที่ไปตกหลุม เตียงหนุ่มๆบ้านไอ้หนุ่มเอ
ใจ จะต้องเกิดแผลความพ่ายแพ้ จะมารุกรานใคร ก็ได้ที่รัก ฉันยิ่ง กว่าใคร หากเธอรักเขา และถูกชะตา ฉันคงเกิดมา เพื่อความผิดหวัง ฉันพร้อม จะเดินหลีกทาง
พูดกับเธอว่ารักเธอฉันรักเธอ สายลมแห่งความรัก พัดพรากความรัก ของฉันลอยไป
ค่ะท่านผู้ชมคะท่านผู้ชมก็ได้ฟังบทเพลงของความเป็นจริงจากวงคาราบาวไปแล้วนะคะ3เพลงในช่วงนี้ท่านผู้ชมที่ชอบวงนี้ก็คงจะได้ฟังกันแล้วรายการของเราก็ยังมีเพลงเพราะๆจากวงโรแมนติกนะคะอย่างที่ดิฉันได้เรียนให้คุณผู้ชมทราบเมื่อตอนต้นรายการแล้วว่าวันนี้ของวงโรแมนติกจะมาร้องเพลงเพราะให้คุณผู้ชมได้ชมกันช่วงนี้เราจะมาฟังเพลงเพราะๆจากวงโรแมนติก3เพลงก่อนนะคะ
สดชื่น